สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องราวที่ฟังดูเหมือนหลุดมาจากหนังตลก แต่เชื่อเถอะครับว่ามันเกิดขึ้นจริง เรื่องราวของหายนะที่หวานที่สุดในประวัติศาสตร์โลก ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงการระเบิดของถังน้ำเชื่อมกากน้ำตาลครั้งใหญ่ หรือ The Great Molasses Flood ที่บอสตันในปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ฟังดูแปลกใช่ไหมครับ น้ำท่วมก็เคยได้ยิน สึนามิก็พอเข้าใจ แต่น้ำท่วมกากน้ำตาลเนี่ยนะ มันฟังดูเหมือนฝันร้ายของคนเป็นเบาหวาน หรือไม่ก็เป็นฉากในโรงงานช็อกโกแลตของวิลลี่วองกาที่ผิดพลาดอย่างมหันต์ แต่เชื่อผมเถอะครับ ว่าเหตุการณ์นี้มันทั้งแปลก ประหลาด และน่าเศร้าในเวลาเดียวกัน เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า ที่ย่าน North End ของเมืองบอสตัน รัฐแมสซาชูเซตส์ ในวันที่อากาศอุ่นผิดปกติ กากน้ำตาลกว่า สองจุดสาม ล้านแกลลอน หรือเทียบเท่ากับสระว่ายน้ำโอลิมปิก สาม สระครึ่ง ได้หลุดออกมาจากถังเก็บขนาดมหึมา และพุ่งทะลักเข้าสู่ท้องถนนด้วยความเร็วสูง ฟังดูเหมือนคลื่นยักษ์ใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ไม่ใช่คลื่นน้ำทะเล แต่เป็นคลื่นกากน้ำตาลเหนียวหนึบ ที่พร้อมจะกลืนกินทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า แล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมกากน้ำตาลถึงกลายเป็นอาวุธร้ายได้ และที่สำคัญที่สุด ใครเป็นคนรับผิดชอบกับหายนะที่หวานเจี๊ยบ แต่ไม่น่าพิสมัยนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวสุดพิลึกพิลั่นนี้กันครับ เตรียมตัวให้พร้อมกับเรื่องราวที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง และอาจจะรู้สึกอยากกินแพนเค้กขึ้นมาทันที แต่ระวังอย่าให้กากน้ำตาลหกนะครับ ก่อนที่เราจะไปถึงวินาทีแห่งความโกลาหล เรามาทำความรู้จักกับต้นตอของเรื่องนี้กันก่อนครับ นั่นก็คือ Purity Distilling Company บริษัทนี้ไม่ได้ผลิตขนมหวานนะครับ แต่ผลิตเอทานอลซึ่งเป็นส่วนผสมสำคัญในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และที่สำคัญกว่านั้นคือ ใช้ในการผลิตอาวุธในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งด้วย ฟังดูไม่น่าเชื่อใช่ไหมครับ ว่ากากน้ำตาลหวานๆจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องราวที่จริงจังขนาดนี้ บริษัทนี้มีถังเก็บกากน้ำตาลขนาดมหึมา ตั้งที่ Commercial Street ในบอสตัน ถังนี้สูงถึง ห้าสิบ ฟุต หรือประมาณตึก ห้า ชั้น และมีเส้นผ่านศูนย์กลาง เก้าสิบ ฟุต สามารถบรรจุกากน้ำตาลได้ถึง สองจุดสาม ล้านแกลลอน ลองจินตนาการดูสิครับว่ามันใหญ่ขนาดไหน ใหญ่พอที่จะจัดปาร์ตี้โฟมกากน้ำตาลได้สบายๆเลยล่ะครับ แต่คงไม่มีใครอยากไปร่วมงานนะ แต่ความใหญ่โตของถังนี้ก็มาพร้อมกับปัญหาครับ ชาวบ้านในพื้นที่สังเกตเห็นว่าถังมันรั่ว ใช่ครับ ถังรั่ว กากน้ำตาลเหนียวเหนียวๆซึมออกมาตามรอยต่อของถัง เด็กๆในละแวกนั้นถึงกับเอาถังไปรองเก็บกากน้ำตาลที่รั่วออกมาเล่นกันเลยทีเดียว สงสัยคงอยากทำขนมเอง หรือไม่ก็อยากอาบน้ำกากน้ำตาล แทนที่จะซ่อมแซม บริษัท Purity Distilling กลับเลือกวิธีที่สร้างสรรค์ แต่ผิดจุดไปหน่อยครับ พวกเขาตัดสินใจทาสีถังเป็นสีน้ำตาล เพื่ออะไรล่ะครับ ก็เพื่ออำพรางรอยรั่วไงล่ะครับ เหมือนเอาพลาสเตอร์ปิดแผลช้างป่วย ซึ่งไม่ได้ช่วยอะไรเลย วิศวกรภายหลังพบว่าผนังถังบางเกินไป ที่จะรับน้ำหนักกากน้ำตาลมหาศาลขนาดนั้นได้ แถมวัสดุที่ใช้ก็ไม่เหมาะสมอีกด้วย และแล้วในวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า อุณหภูมิในบอสตันก็สูงขึ้นอย่างรวดเร็วผิดปกติจากวันก่อนหน้า ประกอบกับกากน้ำตาลล็อตใหม่ที่เพิ่งถูกส่งเข้ามา และถูกทำให้ร้อนเพื่อลดความหนืด ทุกอย่างดูเหมือนจะประจวบเหมาะกันพอดี ราวกับเป็นสูตรลับของหายนะที่หวานเจี๊ยบแต่ไม่น่าชิมเอาซะเลย และแล้วในเวลาประมาณ สิบสองนาฬิกาสามสิบ นาทีของวันที่ สิบห้า มกราคม ปี หนึ่งเก้าหนึ่งเก้า เสียงคำรามกึกก้องก็ดังขึ้น พยานหลายคนบอกว่ารู้สึกเหมือนพื้นดินสั่นสะเทือน และได้ยินเสียงคล้ายรถไฟยกระดับกำลังวิ่งผ่าน บ้างก็ว่าเหมือนเสียงฟ้าผ่าเปรี้ยงปร้าง บ้างก็ว่าเหมือนเสียงปืนกลรัวๆ นั่นคือเสียงของหมุดย้ำนับพันที่กระเด็นออกจากถังเก็บกากน้ำตาลยักษ์ สงสัยกากน้ำตาลคงจะอัดอั้นมานาน อยากจะระบายออกมาให้หมด เพียงชั่วพริบตา คลื่นกากน้ำตาลสีน้ำตาลเข้มสูงถึง ยี่สิบห้า ฟุต หรือประมาณตึก สอง ชั้นครึ่ง ก็พุ่งทะลักออกมาด้วยความเร็วประมาณ สามสิบห้า ไมล์ต่อชั่วโมง ลองนึกภาพดูสิครับ เร็วกว่าที่คุณคิดเยอะเลยนะ มันไม่ใช่แค่กากน้ำตาลธรรมดา แต่มันคือกากน้ำตาลที่มีความเหนียวเหนบกว่าน้ำถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้มันมีพลังงานมหาศาล และพร้อมที่จะกวาดทุกสิ่งทุกอย่างที่ขวางหน้า คลื่นกากน้ำตาลนี้รุนแรงถึงขนาดพัดรถไฟยกระดับให้ตกรางได้ อาคารบ้านเรือนหลายหลังถูกพัดถล่มราบเป็นหน้ากลอง บางหลังถูกพัดออกจากฐานรากไปเลยก็มี ถนนหลายสายถูกปกคลุมด้วยกากน้ำตาลลึกถึง สองถึงสาม ฟุต ภาพที่พยานเล่าคือ กากน้ำตาลท่วมถึงเอว ปกคลุมถนนและวนเวียนอยู่รอบๆซากปรักหักพัง มีบางสิ่งบางอย่างกำลังดิ้นรนอยู่ ไม่รู้ว่าเป็นสัตว์หรือคน ยิ่งดิ้นรนมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งจมลึกลงไปในความเหนียวหนืดนั้นมากเท่านั้น หมาตายเหมือนแมลงวันติดกระดาษกาว คนก็เช่นกัน หลังจากการระเบิดเหล่าฮีโร่ก็ปรากฏตัวขึ้นครับ ไม่ว่าจะเป็นนักเรียนนายเรือจากเรือ ยู เอส เอส Nantucket ตำรวจบอสตัน หรือแม้แต่เจ้าหน้าที่กาชาด ทุกคนต่างพยายามอย่างเต็มที่เพื่อช่วยเหลือผู้รอดชีวิต แต่การเคลื่อนที่ในกากน้ำตาลที่เหนียวหนืดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับ บางคนถึงกับต้องดำลงไปในกากน้ำตาล เพื่อดึงผู้เคราะห์ร้ายออกมา สงสัยคงต้องอาบน้ำขัดตัวกันเป็นเดือนๆเลยทีเดียว การทำความสะอาดพื้นที่ก็เป็นอีกหนึ่งมหากาพย์ครับ กากน้ำตาลที่เหนียวหนืดทำให้การเคลื่อนย้ายซากปรักหักพังเป็นไปได้ยากมาก จนกระทั่งเจ้าหน้าที่เมือง พบว่าน้ำทะเลสามารถสลายกากน้ำตาลได้ พวกเขาจึงใช้รถดับเพลิงฉีดน้ำทะเลจากอ่าวบอสตันเข้าใส่พื้นที่ที่ถูกปกคลุมไปด้วยกากน้ำตาล ฟังดูเหมือนฉากในหนังไซไฟที่ใช้สารเคมีล้างพิษเลยใช่ไหมครับ แต่คราวนี้เป็นน้ำทะเลล้างกากน้ำตาล การทำความสะอาดใช้เวลาหลายสัปดาห์ครับ และไม่ใช่แค่ในพื้นที่เกิดเหตุเท่านั้น แต่กากน้ำตาลยังถูกลากไปทั่วเมืองบอสตัน ติดไปกับรองเท้าของเจ้าหน้าที่กู้ภัย ผู้คนและแม้แต่ผู้ที่มามุงดูเหตุการณ์ มันติดไปกับชานชารถไฟใต้ดิน เบาะนั่งในรถไฟ โทรศัพท์สาธารณะ และแม้แต่ในบ้านเรือน มีรายงานว่าทุกสิ่งที่ชาวบอสตันสัมผัสล้วนเหนียวหนืดไปหมด สงสัยคงต้องเปลี่ยนคำขวัญเมืองเป็นบอสตันเมืองแห่งความเหนียวหนืดแทน และที่น่าทึ่งกว่านั้นคือ กลิ่นกากน้ำตาลยังคงอบอวลอยู่ในพื้นที่เป็นเวลาหลายสิบปี ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด กลิ่นหวานๆที่มาพร้อมกับความทรงจำอันขมขื่นยังคงอยู่เป็นเหมือนเครื่องเตือนใจถึงหายนะครั้งนี้ สงสัยคงเป็นกลิ่นที่ทำให้คนแถวนั้นไม่ค่อยอยากกินแพนเค้กไปอีกนาน แน่นอนว่าหายนะครั้งใหญ่ขนาดนี้ย่อมต้องมีการสอบสวนและหาผู้รับผิดชอบครับ มีการฟ้องร้องคดีแบบกลุ่ม Class Action Lawsuit ครั้งแรก ๆ ในประวัติศาสตร์ของรัฐแมสซาชูเซตส์ โดยมีผู้เสียหาย หนึ่งร้อยสิบเก้า คน ฟ้องร้องบริษัท United States Industrial Alcohol Company ซึ่งเป็นเจ้าของ Purity Distilling Company ในตอนแรกบริษัทพยายามจะปัดความรับผิดชอบ โดยอ้างว่าเหตุการณ์นี้เป็นฝีมือของพวกอนาธิปไตยที่วางระเบิดถัง ฟังดูเหมือนพล็อตหนังสายลับยุคเก่าเลยใช่ไหมครับ แต่คราวนี้ตัวร้ายคือกากน้ำตาล แต่หลังจากกระบวนการพิจารณาคดีที่ยาวนานถึง สาม ปี ผู้ตรวจสอบที่ศาลแต่งตั้ง ก็พบว่าบริษัทมีความรับผิดชอบเต็มๆครับ เพราะถังถูกสร้างขึ้นอย่างละเลย และไม่เป็นไปตามมาตรฐานความปลอดภัย สุดท้ายบริษัทก็ต้องจ่ายค่าเสียหายไปกว่า หกแส สองหมื่นแปดพัน ดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งเทียบเท่ากับประมาณ สิบเอ็ดจุดสี่ ล้านดอลลาร์ในปัจจุบัน แพงกว่าค่ากากน้ำตาลเยอะเลยนะเนี่ย แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ เหตุการณ์ The Great Molasses Flood ได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในมาตรฐานความปลอดภัยทางวิศวกรรมของสหรัฐอเมริกาครับ หลังจากเหตุการณ์นี้มีการออกกฎระเบียบที่เข้มงวดขึ้น กำหนดให้วิศวกรต้องลงนามรับรองแผนการก่อสร้าง ผู้ตรวจสอบอาคารต้องตรวจสอบโครงการอย่างละเอียด และสถาปนิกต้องแสดงผลงานของตนเองอย่างโปร่งใส เรียกได้ว่าจากความหวานสู่ความปลอดภัยที่ยั่งยืนในที่สุด และนี่คือเรื่องราวของ The Great Molasses Flood หายนะที่หวานที่สุดในประวัติศาสตร์โลกครับ เรื่องราวที่เริ่มต้นจากความประมาท ความละเลย และความพยายามที่จะปกปิดปัญหาเล็กๆ น้อยๆ จนนำไปสู่โศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ ที่ฆ่าชีวิตผู้คนและสร้างความเสียหายมหาศาล แม้ว่าเหตุการณ์นี้จะฟังดูแปลกประหลาด และชวนให้ขำขันในบางมุม แต่เบื้องหลังความหวานนั้นกลับซ่อนไว้ซึ่งบทเรียนอันล้ำค่า เกี่ยวกับความสำคัญของความปลอดภัยทางวิศวกรรม และความรับผิดชอบของบริษัทต่อสังคม หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะทำให้คุณได้ทั้งความรู้ ความบันเทิง และข้อคิดดีๆนะครับ และที่สำคัญ ครั้งหน้าถ้าคุณเห็นถังเก็บอะไรใหญ่ ๆ ที่มีรอยรั่ว อย่าลืมแจ้งเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะคุณไม่มีทางรู้เลยว่า สิ่งที่รั่วออกมานั้นอาจจะเป็นอะไร และจะสร้างหายนะที่แปลกประหลาดขนาดไหน คุณมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเหตุการณ์ The Great Molasses Flood บ้างครับ หรือคุณเคยได้ยินเรื่องราวหายนะแปลกๆ อื่นๆ อีกไหม คอมเมนต์บอกเราได้ที่ด้านล่างเลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเรา เพื่อไม่พลาดเรื่องราวสนุกๆ และสาระดีๆ แบบนี้อีกนะครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ